สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมากับผมครับนาย JokerDarkRock นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมออนไลน์เกมใหม่นะครับ เกมRSGElSword นะครับ เกม คล้ายอะไรวะ หนังสือการ์ตูนนะครับ ก็เป็นน่าจะของญี่ปุ่นแหละ ก็เพราะว่าแม่งเห็นญี่ปุ่นเป็นการ์ตูน อะไรเยอะแยะการ์ตูนโป๊เอ้ยไม่ใช่แล้ว ไทยก็ไม่แพ้เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคฮะกลับเข้าเรื่องฮะ ฮะ เข้าเรื่องนะครับ ก็เป็น เกม 2D ครับ คล้ายๆ Dragon Nest นะฮะ ไม่คล้ายมันเป็น 2D แต่ว่า Dragon Nest 3D นะครับ ก็เกมนี้ก็โอ้ยปวดหัว เกมนี้ไม่ค่อยได้ใช้เมาส์ครับ เวลาเล่นใน dungeon นะฮะ โอเคฮะแต่เวลาจะสู้ก็สู้ใน dungeon นะฮะ เหมือน ช่างเถอะ ตั้งชื่อก่อนครับ Joker DR โอเค Joker DR โอเคฮะ JokerDarkRock DR มัน Dark Rock ไม่ได้12มันต้อง12ตัวฮะ Dark Rock ไม่ โอเคฮะ ไอตัวนี้ผมลบนะฮะ ถ้าจะกระโดด2ชั้นได้แต่อาชีพนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อาชีพเมื่อกี้ได้ ไม่เคยเห็นใช้ได้ โอเค โอ้ย โอเค ใช้ปุ่มทิศทางให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า แฮกแฮกเดี๋ยว
너 이 자식들!
โอ้ตัชเต้ โอเค โอ้
왜 없어졌니?
อะไร อยากแจ้งกับเขาเหรอ โอเคฮะ ต่อเลย ไป ไม่อยากฟังพวกโจรบน
거기서!
ต้องอย่างเงี้ยเนี่ย มันถึงมัน อะไร ตัวใหญ่แล้วคิดว่าอ๋อ ตัวใหญ่แล้วคิดว่าเก่งเหรอ
뭐냐? 난 남쪽에서 온 마법
ข้าเป็นพ่อมดจากทิศใต้
다는 인사가 나.
พ่อมด
어쨌든
กูเพิ่งเข้าใจว่าพ่อมดมันใส่กระโปรงเลยนะ
돌아가 볼까? 아까부터 멀뚱쳐서 너도 애를 먹어서 따지려니 멍청아!
อะไรวะ สึ ไป ไม่สามารถใช้วิชาคิวมูเวอร์ด้วย ASD วินชา รู้สึกว่ามันช้าๆไงไม่รู้ว่าสงสัยไม่เป็นกับคอมหรือมั้ง คอมมันช้านะครับ เร็วๆๆๆ ไม่รู้เป็นไรใช้แฟบอากีตาร์ฮีโร่ไม่ได้ฮะ เอ้า เมื่อกี้ก็พริบกูเห็นนะ มันใช้ไออัด Guitar Hero ไม่ได้ฮะ ถ้าใครรู้วิธีก็บอกหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมจะอยาก cast Guitar Hero ฮะ มัน cast ไม่ได้อะครับ มันถ่ายไม่ได้ ถ่ายปุ๊บ ค้างก็เป็นสีเหลืองต่อ อ๋อ quest ที่เสร็จสมบูรณ์โอเคฉุกเฉินเรียบร้อย quest เสร็จสิ้นยืนยัน โอ้มาจริงด้วยได้ฟังเรื่องจากเราแล้วหรือเนี่ยยัง แบะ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  แบะแบะแบะ โอเคฮะใส่รองเท้าก่อนนะฮะ อ้าว อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้ได้แค่นี้ฮะ โอ้ตอนนี้ก็ไปทำ dungeon นี้ก่อนนะครับ โอเค อยู่ในขณะเคลื่อนที่แบะแบะแบะ เออ โอ้ อ่า เออ นะครับ อันนี้ก็แค่มาเล่นให้ดูแป๊บเดียวนะครับก็ถ้าจบ dungeon นี้ก็จบคลิปนะครับ dungeon นี้ก็แป๊บเดียวก็จบ Fight เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เออ เชื่อ Z Z Z X เชื่อ Z Z Z X เชื่อ1 2 3 X 1 2 1 1 1 2 3 X หมดยัง โอเค1 2 3 X โอเคไปได้แล้ว มันช้าว่ะคอมไปกับคอมหรือไม่ก็เน็ตนี่แหละช้าอยู่สองอย่าง เห็นไหมเนี่ยกำลังโหลดตอนต่อไปมันก็ไม่ขึ้น โอเค1 2 3 x อ๋อ เอ้ย1 2 3 x อ๋อ เอ้ย1 2 3 x yeah 1 2 3 x เชื่อ1 2 3 x อ้าว1 2 3 x เชื่อ1อ้าว1 2เอ้ยอะไรเอ้ย1 2 3 x เชื่อ1 2 3 x เชื่อ1 2 3 x เชื่อ เชื่อ ยักษ์ อ๋อ1 2 3 4ยักษ์1 2 3 4ยักษ์ ไอ้ว่า1 2 3 4เชื่อ1 2 3 x เชื่ออ้าวไม่ใช่1 2 3 4ยั่ว1 2 3 x เชื่อ เนาะไหน1 2 3 x ชั่ว1 2 3 4ยักษ์ ที่ ยะ1 2 3 4ยะ1 2 3 x ชั่ว อันตราย เฮ้ย นี่เก็บของผลไม้ ถุง เชื่อเชื่อ 1 2 3 X ชัว1 2 3 X ชัวเอา Z โอเค ใช้ skill อ่ะ skill อะไรเนี่ย อาจารย์เชลเออหนึ่งเฮ้ย ตี1 2 3 X ชัวเอา1 2 3 X ชัวเอาไม่ใช่ เฮ้ยทำไมได้ติด Z เหรอหนึ่ง โอ้ย1 2 3 X เอา Z อีก1 2 3 X ชัว1 2 3 X ชัว1 2เอา1 2โอ้1 2 3 X ชัว1 2 3เอาไม่ติดหนึ่งเอ้ยเอ้ย1 2 3เอ้ย1 2 3 X ชัว ชัวเอาไม่ติดชัว โอเค จบแล้ว อ่ะฮะ จบแล้วครับ quest ผ่านแล้ว เออ win โอเค ต่อไป โอ้โห เทคนิค A โจมตี S combo C เวลาก็ใช้ C ฮะ โอ้โห อีกแป๊บเดียวก็อัพแล้วมึงอัพให้กูนิดหน่อยไม่ได้เหรอ เออ ช่างเหอะ ออกจาก dungeon มี quest ที่ quest เสร็จสมบูรณ์ เอลที่ถูกแบะแบะ โอเค แหกแหกแหกเออ ได้ยินแหกแหกบ่อยเหลือเกินหนักเหรอมึง ปิด มีฉายาเปิดใหม่ไม่เคยเห็นฉายามึงเลย โอเคฮะ เดี๋ยว quest อะไร มี quest อะไรบ้าง ไหน quest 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 โอเค ใช้ P 5อย่างนะครับ ใช้ P 1 2 3โอเค 1 2 3อ๋อ โอเคฮะเอาเป็นว่าจบเกม RSGElSword เพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ bye ครับ